นะคะท่านผู้ชมวันนี้ผมจะไปเซเว่นนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังสตาร์ทรถรอ ป้ากุ้งอยู่นะครับซึ่งผมก็นั่งรอเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะไปแล้วแล้วผมก็ต้องปิดพัดลมด้วย รอดับก่อน Slow motion เบรกแล้ว
เซเว่นอยู่ไหน
ฮะ ไม่เกาเนี่ยกะ ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวมา นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ
โอ้เดี๋ยวป้าเขา
โอ้ย มันจะตก ครับ กางเกงมันตกนะครับเดี๋ยวเขาเก็บก่อน เดี๋ยวป้ากุ้งเก็บก่อน ค่ะคนที่เก็บ ไปกันเลย มาแล้ว ไปอย่างนั้น ถึงน่ะ เป็นตีๆให้แล้ว แล้วโอเค ครับ ไปแล้วครับ ครับท่านผู้ชม
ตรงเซเว่นป่าลาน
ใช่
เหรอเนาะคือจอดรถข้างล่าง
ใช่ดีไป ผมจะไปที่นั่นอยู่แล้วนะ
ฮะ
จะไปที่นั่นอยู่แล้ว
ไปเซเว่นป่าลานประมวลมันมีที่จอดรถ
โอ้ยเชือกมันมา ไปไงล่ะเนี่ย
เนาะ
ที่มันข้ามเนี่ยตัวเล็กอ่ะ
เด้งใส่หัวปึ้ง
จริงด้วยครับท่านผู้ชม กลางหัวผมเลย <laughs> บอกแล้วอย่าพูดมันเป็นลาง
<laughs> ป้าเดาถูกทุกเรื่องเลย ใช่ไหม
ปังหนิง
<laughs> บอกโดนหัวก็โดนจริงๆ
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ แค่สะดุ้งเฉยๆ นะครับผมกำลังไปอยู่ นั่งรอกันเลย
มันปลาลานมันมีฮอทดอกกะลูก
นี่สิ
นี่ไง
นี่ มีทุก
ก็ว่าเบิดไอ้เงินชาติ
ฮอทดอกมีทุกอันเลย
มันกินถ้าหลูมันว่างกันมันไหนก่อนเขาเอาน่ะ
ฮอทดอกมีทุก ฮอทดอกมีทุก
ไอ้นั่นนี่เปิดติดผนังเปาเลยกัน
อัน
นี่ว่า ตากไม้นั่นมาเลย นี่เพื่อทำผนังเปาใส่หน้าต่างชุด
นั่นไง
ไอเลิฟ
ที่ว่ารู้จักเปิดอยู่เนี่ยมา
อืม ลุงลานอ่ะ
มีน้ำน่ะ
โอเค
มันไหน
นั่งรอไปเลย
เปิดอยู่อ่ะ
ครับไปดูบรรยากาศภายนอกดีกว่า
ไปเสียนัดเปิดบ่าย
ยังสวยนะครับ
อืม
ดู
ฮะ
นี่บ้านผมนะครับ
ไม่ได้
แล้วใครๆอยากมาหาผมก็สามารถมาหาได้ที่โรงเรียนสวนแล้วเนาะ
มันให้เป็นอยู่นี่ไปได้
เดี๋ยวก่อนนะ เขามีสระว่ายน้ำแล้วเหรอครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ที่โรงเรียนสวนรัฐมีสระว่ายน้ำด้วยอะลุง
โลก นี่อะไร
พูดจริง เอาละครับท่านผู้ชมนะอันนี้ลุงกำลังซิ่งเลย
เต่า
ลา
หลาย
แล้ว
อุ้ย
นี่แก
นี่คือโรงเรียนที่ผมอยู่นะครับเป็นโรงเรียนเมืองขอนเนาะใครอยาก ใครสนิทกับผมก็สามารถมาเรียนกับผมได้นะครับ
จริงเทศกาลเนี่ยมันควรจะปิดเนี่ย เนาะ
เอาละครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปแล้ว
ขายของกินเนี่ยมันอยู่บ้านมันมี
โอ้
แย่หรอก
นกที่ใส่กระจก
โรคไข่เนี่ย
ไม่รู้ไม่ใช่นกผมนะฮะ เอ้ย
นกต้นไม้ทันแน่ๆเลยว่า
ผมก็ว่านั่นแหละลุง
เนาะ
ไหน เอาละครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางเนาะ บืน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  เอาละครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะคะเซเว่น มันก็จะให้ท่านผู้ชมดูธรรมชาติไปก่อนนะครับ ชมธรรมชาติกันเลยฮะ มันไม่กดละ ผมจะไม่พูดแล้วนะให้ทุกคนพร้อมอ่ะ1 2 3ผมไม่พูดแล้วนะให้ทุกคนดูธรรมชาติ1 2 3
แวะมาเห็น โทรบอกไอ้แมนโทรหา ไอ้แมน
ไปไหน
โทรหาวิว หนูกลับไปแล้วมันจะกระปิกไปยังไง
โอเคท่านผู้ชม
เดี๋ยวนี้ปิ๊กมาอีกแค่
ชมธรรมชาติเสร็จแล้ว
ไปแล้ว
โอเคตอนนี้ผมใกล้ถึงแล้ว
ว่าอย่างนี้ว่าอย่างนี้
มั้งนะ
ปิ๊กไปแล้ว
ใกล้
บ้าน
ไหนโทรหาปิ๊กมา
ถึงแล้วละมั้ง ผมก็ว่า
แม่ไหนไงเจ้าไปนอนบ้านเหรอว่ามัน
เฮ้ย เอารถแต่ผมพังแล้วเหรอ เป็นไร
จะคิด
โอ้ my god ทำไมมาเป็นแบบนี้นะ มีรถใหญ่ด้วยโอ้โห
มันเสียเวลามันก็ให้ใจทั้งนั้นน่ะไป
ถ้ามีรถใหญ่ๆก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครกลัวรถเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ
ยังกับคนเฒ่านั่นกับน้อง
เปิ่นไปถือเปิ่นนี่
ปิ้งไปแบบไปเลยก็จบดี
โอ้โทษนะทุกคน
ปิ้งไปปิ้งมานี่ก็เอานะ
ท่านผู้ชม โอ้ของเล่นนะครับใครอยากมาซื้ออุ่นๆก็มาได้นะครับ
ไม่ใช่ นี่ก็ แล้วเกิดเปิ่นฮับพนักงานคนอื่นเข้าแล้วเขาได้อยู่ห้องกันล่ะ มันก็
นี่คือปลาเหมือนนะครับ
มันหลายเรื่องไปสิ่งที่ตัวมาไม่ใช่ว่าจะเป่า
เขายังเปิดกันอยู่เหรอเนี่ย งงแล้วนะ
เอาเดี๋ยวนี้ลาออกงานแล้วตัว
ทำไมเขาถึงเปิดอยู่เนี่ย
คนเท่านั้นว่านะล้าไอ้หลอกคนนั้นนะ
ขอลานี่มาได้
เอาละครับท่านผู้ชม
ลานัก
ใกล้ถึงแล้ว
พอเท่ารำคาญ
ใกล้ถึงละใกล้ถึงละใกล้ถึงแล้วปุ้มปรุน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 
ฟัง มันจบนี่พอสมควร
ปรุนปรุน ปรุนปรุน ปรุนใกล้ถึงแล้ว
น้องก็
อะไร
พามาเฮียนนี่พ่อก็ได้เฮียการนี่ มันพอหมดแล้วอ่ะไอ้มันก็
ใกล้เสร็จ
ไอ้เหี้ยอย่างเป็นดิ้นรน
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
ไป เอาคนนั้นมาว่าคนนี้มาบอกอย่างเงี้ยมันเขาคนนั้นก็จบ
โอเคใกล้ถึงแล้ว วิเจ็บตามากเลยอ่ะ ผมเปลี่ยนมาเป็นมุมนี้ก่อน
ยังช่างไม่ตรง
ชัดขึ้นตั้งเยอะเลย มันจะได้เห็นธรรมชาติเต็มอีกเลย
ครับแต่แล้ว
โอเค ถ้ามือถ้าสั่นก็ขออภัยด้วย
นี่ไง
ต้องไปอีกลุงก็ยังไม่ถึงแล้วนะ
นี่
โอเคฮะท่านผู้ชม ใกล้ถึงแล้ว
เหนือ
ฮะ
ถึงแล้วนะ
ใกล้แล้ว
เตรียมตัว
โอเคถึง รอลัดก่อน
อ้อนขนาดเลยเฮ้ย
เอาละค่ะท่านผู้ชมเสร็จแล้ว
ช่องทางไหนบ้างไหนก็ฮ้อนเบื่อเหนือ
แค่นี้นะครับ